คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เขตอยู่ที่โซน Foodie Station นะฮะในงาน makroHoReCa ครั้งที่ 18 นะครับผม และทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือนะฮะอันนี้บังนะฮะ เหล่าเชฟในสังกัด Heliconia H Group นะครับ มาร่วมพิธีเปิดงานใน โซนนี้นะครับผมนี่โซนนี้เลยนะฮะ ที่เขตอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรง Exhibition Hall 7 Impact เมืองทองธานีนะครับผมนี่ มากันแบบว่าเยอะมากเลยนะฮะนี่ อันนี้ก็เตรียมตัวสำหรับ Cooking Show ของเชฟมาร์ตินบรูโนสกับเชฟบิ๊ก แชมป์ Top Chef Thailand รุ่นล่าสุดนะครับผมนี่ เขาเตรียมกันแบบว่า จัดเต็มนะฮะ และที่นั่งแบบว่าชันข่าวอยู่ตรงนี้นะคะเชฟบิ๊กนะฮะที่ร่างทองนะฮะผู้ชม ส่วนเชฟท่านอื่นๆนี่ก็จะ แวะเวียนมา cooking show ในแต่ละรอบนะซึ่งไปดูได้ที่เพจของแมคโครนะครับผมนะ หรือใครที่มาในงานนี้นี่มาดูผังได้เลยนะฮะตรงหน้างานนะฮะแต่อย่าลืมนะว่าคุณต้องมาลงทะเบียนก่อนนะฮะไม่งั้นที่มันจะเต็มนะฮะแล้วคุณจะหมดโอกาสนะฮะ สัมผัสประสบการณ์ความอร่อยจากเหล่าเชฟ ในสังกัด Heliconia นะครับผมนะ นี่ จริงๆอ่ะมีอีกนะคะแต่ว่าเชฟเขาอาจจะติดงานนะฮะ นี่ เอาเตรียมพร้อมกันหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตนะฮะถ่ายบรรยากาศในส่วนพิธีเปิดก่อนนะครับผม คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้พิธีเปิดในโซน Foodie Station ได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม
ขณะนี้เราได้ถ่ายภาพทางด้านของคณะผู้บริหารนะคะ ร่วมกันอยู่นะคะ
นี่นะครับผมในส่วนของพิธีเปิดนะฮะ เราอยู่บริเวณนี้นะครับผม นี่
นะคะวันนี้เชฟหลากหลายท่านเลยเป็นเชฟชื่อดังจาก
ตอนนี้นะครับ เหล่าเชฟในสังกัด Heliconia นะครับผมได้มาถ่ายภาพร่วมกับ
ประเทศไทยนะคะ มาร่วมจอยร่วมงานกับเราวันนี้ค่ะ
ท่านผู้บริหารนะครับผม
ตอนนี้จะเป็นทางด้านของท่านผู้บริหารนะคะและ
โดยหนึ่งในนั้นมีเชฟกระทะเหล็กคนล่าสุดมาอยู่ในบูธด้วยนะครับผมตอนนี้
เชฟหลากหลายท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกันเรียนเชิญเลยนะคะ ด้านหน้าให้ย่อใช่ไหมคะ ด้านหน้าย่อนิดนึงนะคะ อาจจะบังด้านหลังขออนุญาตด้านหน้าย่อนิดนึงเนาะ ค่ะ ย่อนิดนึงนะคะ
และนี่นะครับสื่อมวลชนมา
เพราะว่าเรามี 3แถวเลย
กันเยอะเลยทีเดียวนะครับณจุดนี้นะฮะ
เดี๋ยวให้พี่ช่างภาพจัดนิดนึง
ซึ่งตอนนี้นะครับเชฟเก่งกำลังมีปัญหาในเรื่องของการจัด position อยู่นะฮะตอนนี้
ด้านหน้าย่อใช่ค่ะ
ใช่ครับเชฟระดับพวกแชมป์หมดเลยแต่ว่าตอนนี้
โอเคไหมคะ
แอดมินยังไม่เจอเชฟพึกนะครับผม
โอเคค่ะมองกล้องนะคะ
เจอกันครบทุกคนแล้วตอนนี้เหลือแต่เชฟพึกนะฮะที่ยังอาจจะแบบว่าติด ภารกิจนะฮะไม่สามารถมาร่วมพิธีเปิดได้นะครับผมตอนนี้
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณกิติกรเพ็ญโรจน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
คุณผู้ชมครับตอนนี้บอสดุ่มนะฮะ
เฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัดให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
มา เข้าเฟรมกับเหล่าเชฟและท่านผู้บริหารแมคโครนะครับผมตอนนี้ โอเคแล้วตอนนี้นะครับเหล่าเชฟก็ จัดระเบียบการถ่ายรูปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ นี่ เขตอาจจะอยู่บริเวณที่แบบว่าไม่สามารถเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะเขตอยู่ได้แบบว่ามุมกล้องตามที่เขตได้ จัดที่นั่งนะฮะ เอ้ยไม่ใช่สิทาง แมคโครเขาจัดที่นั่งไว้ให้นะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมานะฮะนี่
เดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นการถ่ายภาพของเชฟทุกท่านเลยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คือการถ่ายรูปรวม ของเหล่าเชฟนะครับกับท่านผู้บริหารนะฮะแล้วก็
สักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานจัดเซตนิดนึง
บอสใหญ่ของค่ายเฮลิโคเนียนะครับและตอนนี้เขตก็ได้นำบรรยากาศของเหล่าเชฟในสังกัดนะฮะ
โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายกรุ๊ปของเชฟกันนะคะที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ค่ะ
มาอยู่ในบริเวณนี้นะครับผมนะ ตอนนี้แอดมินเริ่มสงสารเชฟเก่งแล้วเพราะว่าเชฟเก่งนี่คือแบบว่าโดนจัด position แบบว่าเยอะมากคุณผู้ชม
ขยับนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ตากล้องจัดเซตนิดนึง
แล้วตอนนี้แอดมินก็อยู่บริเวณหน้างานแล้วนะครับผมนี่คือบริเวณที่เขตสามารถถ่ายได้แล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ
เท่ๆเลย
อย่างที่บอกนะครับจริงๆมีอีกท่านหนึ่งคือเชฟพึกนะครับแต่ว่าตอนนี้เชฟพึกติดภารกิจนะครับผมไม่สามารถมาร่วมพิธีเปิดได้นะฮะ ตอนนี้เหล่าเชฟนะฮะได้ทำการพักผ่อนนะฮะ นี่นะฮะตอนนี้เชฟนะฮะได้คุยกับหม่อมหลวงขวัญทิพย์นะฮะซึ่งอยู่ที่บูธของ Unilever Food Solution นะฮะตรงข้างๆตรงนู้นเลยนะฮะเขาจะเตรียม cooking show แต่ตอนนี้หม่อมป้อมเนี่ย ได้มาคุยกับเหล่าเชฟก่อนนะฮะนี่ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเขตจะนำบรรยากาศในส่วนของการ cooking show ของเชฟมาร์ตินกับเชฟบิ๊กมาให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งโซน Foodie Station จะอยู่ Hall 7นะครับผมในงาน makroHoReCa ครั้งที่ 18 ครับ นี่ ตามนี้เลยจ้ะ
ต้องบอกเลยค่ะคนแต่ละคำแต่ละเมนูไม่ซ้ำกันอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นการลุ้นรสชาติเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวรสดีที่กลมกล่อมครบเครื่องจากอายิโนโมโตะของเราค่ะที่
นี่คือเหล่าเชฟในสังกัดนะครับผมกับ ผู้บริหารแล้วก็บอสใหญ่ของค่ายเฮลิโคเนียนะครับผม จริงๆนะครับต้องมีเชฟพลอยกับเชฟพฤกษ์มานะครับแต่ว่าสองคนนี้ติดภารกิจนะครับผม
นำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวรสดีซุปกระดูกหมูเข้มข้นชนิดน้ำนะคะโดยผงเห็ดหอมแล้วก็ผงลาบน้ำตกของเราค่ะผงต้มยำมาใส่ข้างในแล้วก็ห่อด้วยแป้งพาสต้าหรือว่าแผ่นเกี๊ยวนะคะ ก็วันนี้ใครที่บอกว่าอยากเวิร์กช็อปแล้วก็เอาสูตร
นี่นะฮะ ผู้ถือกระเป๋า Iron Chef Thailand ท่านหนึ่งนะครับผมนี่ ดูมีราศีมากเลยนะฮะนี่
อันนี้คือ โดน
นี่นะฮะเชฟใบตองก็มาด้วยนะคะนี่ ในหันหลังอีกนิดนึงครับผมโอ้ยเลิศมากค่ะทีมลูกจันนะคะเลิศมากนะฮะ โอเคครับผมนี่ นะฮะ นี่สามสาวนะฮะ
ต้องทำไมหน้าเกลออย่างเงี้ยคะเนี่ย สอบถามเลยค่ะวันนี้เชฟมาทำอะไรคะ
นี่ อันนี้ BTS นะฮะให้ดูกันแบบว่าสดๆเลย
ทำไมแว่นไม่ลงเป็น ไม่ได้ซื้อหรอคะเนี่ย